เผยโฉมน้องรักในวงการบันเทิงของเบลล่าราณี หลายคนไม่รู้สนิทกันมาก ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้หน้าที่การงานปังไม่ไหวแล้วค่ะสำหรับนางเอกซุปตาดังเบลล่าราณีแคมเปญไม่ว่าจะเป็นงานในวงการบันเทิง หรือธุรกิจส่วนตัวคือเกินต้านหนักมากโกยเงินเข้ากระเป๋าแบบนับไม่ถ้วน ไม่มีแฟนก็หาเงินเลี้ยงตัวเองได้ค่ะ บอกเลยว่าเลิศมาก ล่าสุดนักแสดงสาวแจ็คกี้ชาคลีน ที่ถือว่าเป็นน้องสาวในวงการบันเทิงที่เบลล่าสนิทสุดๆอีกหนึ่งคน โดยแจ็คกี้ได้ออกมาโพสต์คลิป หลังจากที่ได้ไปบุกร้านคาเฟ่เปิดใหม่ของเบลล่า ในคลิปนี้แจ็คกี้แต่งตัวเต็มยศเป็นนางกวัก พาทัวร์ทุกซอกทุกมุม แถมยังได้ชิมทั้งขนมและเครื่องดื่ม หลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีแฟนคลับพากันเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักของทั้งคู่ ซึ่งก่อนหน้านี้เบลล่าแจ็คกี้เคยเล่นละครด้วยกันด้วยนะคะ ก็คงทำให้สนิทสนมกันสุดๆ บอกเลยว่าหลายคนก็เพิ่งจะรู้ บอกเลยว่าสวยแพ็คคู่